ตึง
ตึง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 
ได้ยินเสียงของความเงียบงัน
ตึงตึง ตึงตึงตึง
เฮ้ย you're live เฮ้ยมาแล้ว
ว้า ว
มาแล้ว
Hello
เดี๋ยวกันนะ ขอไฟแสงทำงานก่อน ไฟแสงไฟแสง
Hello
สวัสดีครับ
Hello from
Hello from inside the van
inside van ที่
เราอยู่ในรถตู้กันนะครับ
inside van ที่ไหนครับ
ที่พังงานะฮะ ที่ Dino Sea World Park เราอยู่หลังเวทีกันนะครับ ตอนนี้
Dino Sea World Park มันเป็นสวนน้ำใช่ไหมครับ
มันเป็นสวนน้ำแต่เราไม่ได้ลงน้ำครับ
แต่เดี๋ยวเราจะลงน้ำไหม
ไม่ลงครับ
ลงเถอะ
ไม่ลงพี่ไม่อยากเปียก
อยากเปียก ใครก็ได้อยู่นะที่ช่วยฉีดน้ำหน่อย แล้วก็ตอนนี้กำลังจะขึ้นแล้วนะครับ
ตอนนี้เป็นพี่ป๊อปปองกูลเล่นอยู่นะครับ
เรากำลังจะขึ้นแล้วนะครับแต่ว่า
เรากำลังจะขึ้นแต่ว่าสมาชิกเรา
แพรคณิตกุลยังไม่มานะครับ
<laughs>
เพิ่งลงเครื่องนะครับ ซึ่งเราลงเครื่องตั้งแต่เที่ยง In a van ตอนนี้อยู่ in a van in a van
In a van.
แพรวถ้าแพรวดูอยู่ ช่วยรีบหน่อย จะให้รอไหม
เราไม่รู้ว่ามีเวลาเหลือเท่าไหร่นะครับ
เย้อยู่ๆก็ได้
นี่เขา เห็นกันชัดไหมเนี่ย
ชัดไหมครับ
สัญญาณ กระตุกไหมครับ
มาอ่านกันดีกว่า แพรหูตูบแล้ว
เดี๋ยว
ทำไมไม่โทรคุยกัน
คืออะไร
สวัสดีครับทั้งสองคนเลย ขอให้สนุกสนานให้เต็มที่เลย เบิกความหน้าตาดีบ้างไหมคะสองคนนี้ ชัดค่ะ
หน้ามืดแล้วหน้ามืด
โอ้
โอ้โหสว่างเลย
พี่นัทอย่าฆ่าผม
โอ้ยหน้ามืดอ่ะ
อย่าฆ่าผม
เขาก็อยากเห็นรายละเอียดบนหน้าเป็กชัดๆกัน
พอแล้ว เยอะไป ช่วงนี้นอนน้อย เคลียร์หมวกบังเหรอ พี่นัทเป็นหน้ากากอะไรรู้ป่ะครับ
อะไร
หน้ากากเทพบุตร
โอ้โห มีคนทายว่าพี่เป็นหน้ากากจิงโจ้ด้วยนะตอนนั้นน่ะ
จริงเหรอ
แล้วพี่ก็ทวีตว่า ถ้าผมอะไรวะพูดอะไรวะ ผมชอบโคอาล่ามากกว่าจิงโจ้
โคลามาร์ต
โคอาล่า
โคลาเบร์
เราคงเลือกโคอาล่าก่อนจิงโจ้นะฮะ
ชัดแจ๋ว เน็ตไม่กากแล้วนะครับ ตอนนี้เราอยู่ในป่าอยู่ริมทะเลเลยอ่ะ มันเป็นสวนน้ำใหม่ของที่พังงานนะครับ แบบ
คนดูเยอะมากอ่ะ
20 นาทีจากภูเก็ต จากสนามบินภูเก็ตมาก็ 20 นาทีเอง เป็นสวนน้ำสนุกสนุกอะไรเงี้ย
อือหือ
แฟนๆพี่นัทดีใจเลย เป็นหน้ากากเทพบุตรสุดหล่อ
หน้ากากเทพ คือข้างในไม่หล่อไงเป็นหล่อแค่หน้ากาก ข้างในเป็น
ถอดออกมา
ซาตาน ยมทูตอสุรกาย
ตอนนี้ใช้เน็ตของบนรถตู้
อันนี้คือของรถตู้เหรอตกลง
อันนี้ของรถตู้
เฮ้ย
มามา มามา
หน้ากากสามีแห่งชาติ
ที่ หน้ากากสามีแห่งชาติ เกลียดแสงหน้าเหลืองแบบดีซ่าน
ด้าน เดี๋ยวก่อนนะ iPhone เราก็ไม่ได้ advance ขนาดปล่อยแสงหลายสีได้นะฮะ
หรือว่าเราจะไม่มีแสงดีกว่าครับ
ไม่มีแสงนี่คือมืดๆ
มืดๆดีกว่าหรือไม่มีแสงดีกว่า
ให้คนโหวตมานะครับ
อันนี้ กดหนึ่งแบบไม่มีแสง
กดหนึ่งแบบ natural look กดสองแบบ
ดีซ่าน
<laughs> อะไรเนี่ย รักผลิตมากเอาใจไปเลย มีคนเขียนพี่นัส
พี่นอส
<laughs> น้องหนูไม่ได้กับส่งสิพี่นัส
พี่นอสนอสอะไรเนี่ย
<laughs>
นอสซาตซอน เมื่อเช้าอ่ะ มีคน มารับที่สนามบินใช่ไหมครับ
อืม
เยอะแต่ผลิตไม่ได้คุยกับเขาเลยผลิตรู้สึกผิดมากเพราะว่าผลิตไม่ตื่น
ทำไมยิง
ไม่ได้ยิง
<laughs>
ยังไม่ตื่น คือปากยิ้มยัง
หญิงก็พูดมา
คือ แรงที่จะยิ้มยังไม่มีเลยแบบ เนี่ยครับ
อืม
ชอบแบบ2 natural look เขาบอก
สอง natural look ที่ไหนอัน natural look คืออันหนึ่ง
เฮ้ย 2 1 natural look
สองคือนี้
เอาใหม่อันนี้คือ1
นี่คือสอง
นี่คือ 1แบบ
นี่คือหนึ่ง and this is number two.
นี่คือ ชิว ชอบไหน
กว่าจะโหวตเสร็จอะ
กด2 2แบบไหน2คือแบบ
แบบพี่หมดก่อนละ นี่ก็คือสองคืออันนี้
นี้
แบบดีไซน์
แบบจีซ่านเอาไว้ตรงนี้ไหม
look ดีไซน์ look
มีได้ป่ะครับ
เห็นไหมนั่นน่ะ ไกลมันโดนบัง
นี่
เงามันบังหน้าที่มันเป็นเงาเครื่อง
Color police and a fireman I'm too hot
ไม่เป็นไรพี่ถือได้
งงเด้งงเด้เดี๋ยววันนี้เรามีเพลงพิเศษมาลองให้เขาฟังได้เราซ้อมให้เขาฟังดีไหม
เฮ้ยเรามีไฟแบบอีกแบบด้วยเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนนะ
ไฟแบบดิสโกเทคอะ
ไฟแบบ ชุดใหญ่ไฟกระพริบ <laughs> ดุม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 มันกันอยู่สองคนกนิษฐ์กุลอยู่ไหน เออ คนดูเริ่มปวดหัวละ เอาดีๆก็ได้ โอ้ย movement แขนเนี่ย มันโดนหน้าชาวบ้านเขา อะไรอ่ะ
สีหมอไม่ได้เหมือนพระหนีเที่ยว
น้องไอ
ครับ
คนชื่อโน้ตโทรว่าน้องว่าจะเห็นว่าจะคุยกับวงเลยผมขับไปข้างนอกนู้น
ฮะ
เห็นว่าจะคุยกับวง จะคุยกับวงอะไรผมก็ไม่รู้เห็นว่าผมขับไป
ขับไปอยู่ตรงใกล้ๆวงก็ได้เนาะเผื่อเราไปอยู่
ข้างนอก ข้าง
ครับไป
กับวง
นอกนู้น
ใกล้ๆเต็นท์นู้นก็ได้ครับ
เห็นว่าขับข้างนอกนู้นตอนเข้ามาใหม่ๆ
ฮะ
ขับไปข้างนอกที่ว่า
กลับไปข้างนอกไม่ต้องดิ
นอก นอกที่ว่ามีนะ
ตรงไหนอะครับ
ตรงไหน
ตรงที่มีประตูเมื่อกี้
ไม่ต้องไปทำไมอ่ะ
ออฟฟิศ
ไม่เพราะเดี๋ยวเราเล่นตรงนี้แล้วครับเราจะไปตรงนู้นทำไมอะ
น้องน้องคุยกับเขาได้ไหมผมก็ไม่เข้าใจ
ได้ครับ
ผมดู
เขาคือใครอะครับ
พี่น้อยพี่น้อยเดี๋ยวผม
อยู่ๆก็มีคนให้เราไปที่ไหนก็ไม่รู้นะครับ
พี่นะครับผมทรงนี้เป็นไงบ้างครับอย่า
ผมก็ไม่
อย่าส่อง
เอ้ยก็เห็นไม่ชัดเราก็เลยแบบ
อย่าส่องเสยเลย มัน เอาตัวเองบ้าง
ผมโทรกลับไปนะเดี๋ยวน้องคุยด้วยกันนะผมก็ไม่รู้ใครเป็นใคร
พี่ลิโจ ครับ เดี๋ยวขอทำงานแป๊บนะ คุยกับไปเพื่อน
แล้วก็ไม่ให้ไฟด้วย อย่าส่องเสย
ฮัลโหลครับ
ว่าพรือพี่น้อง
เห็นบอกว่าจะให้ไปที่ไหนล่ะครับนี่ผมนัดพูดอยู่ครับ ครับ อ่า อ๋อไม่แล้วตกลง เราไม่ต้องขึ้นก่อนแพลวอะครับ เพราะตอนแรกผมบอกวงว่าเออเนี่ยเดี๋ยวเราจะ
ไปไกลแล้ว
ขึ้นเลยก็ได้อะไรอย่างเงี้ยเล่นไปก่อน เขาถึงแล้วอะครับ ครับ แพลวถึงแล้วจะไปคุยกับแพลวที่ห้องแต่งหน้าก่อนไหมแล้วค่อยขึ้นพร้อมกัน ที่สำนักงาน
แต่ให้พี่ติ๊ก confirm ก่อนครับให้พี่ติ๊ก
เดี๋ยวขอคุยกับพี่ติ๊กอีกทีก่อนนะได้ไหมครับเดี๋ยวผมให้พี่ติ๊กบอกเนาะโอเคครับแป๊บนึงเนาะครับขอบคุณครับ
โทรหาพี่จิ๊กหน่อยครับ พี่นัทโทรนะ
อืม คุยเล่นไปก่อนนะ
เดี๋ยวจะซ้อมร้องเพลงกัน Stop wait a minute fill my cup put some liquor in it take a sip sign a check Junior get a straight straight out of Harlem Hollywood Jackson Mississippi. If you show up I'm gonna show up
พี่ติ๊กครับเมื่อกี้เขาบอกว่าให้เราไปเจอที่ห้องแต่งตัวของแพรวอะ
smoother than a first round Skippy. Too hot hot damn make it police and a fireman I'm too
ครับ อ่ะ พี่พีทไม่ได้ไปห้องแต่งตัวเอ๊ะป่ะพี่ผมงงมากเพราะว่าเมื่อกี้ทีมงานโทรบอกว่าเนี่ยจะให้ไปห้องแต่งตัวเพราะว่าแพรวมาถึงแล้วแล้วก็กำลังจะแต่งหน้า เอ้า <laughs> คืออะไร
Come on, dance, jump on it.
โอ้งง มากโอเคโอเคโอเค
If you're sexy, and then show me.
ก็
If
งั้นอยู่ในรถตู้จนกว่าจะต้อง
come on, dance,
เริ่มนะถ้าเริ่มผมก็ลุยก่อนเลยนะ
jump on it. If you're sexy, then flow it. If you're freaky, then flow it.
เออเออ เออ
Don't break about, don't break about. Come show me. Come on, dance,
งั้นพี่คุยกับเขาหน่อยได้ไหมอ่ะเพราะดูเขางงงยังไงไม่รู้อ่ะดูเขาแบบ
come on it. If you're sexy, then show me.
โอเคโอเคครับ ได้ครับ
Don't believe me, just one.
ครับ ตกลงเดี๋ยวเรารออยู่ที่นี่พี่
ครับผมไม่ต้องโทรบอกใช่ไหมครับ
แล้วเดี๋ยวเขาจะ confirm อีกทีว่ายังไงต่อครับไม่ต้องไปไหนทั้งนั้น
ไปไหนนะเดี๋ยวเรามาวอร์มเสียงกันดีกว่าครับพี่นัท
มีความ อ่า
เดี๋ยวผลิตจะสอนพี่นัท
มึนงงนิดหน่อยนะครับในการทำงานครับ
พี่นัท จะสอนพี่นัทหนึ่งลายนะพี่นัทจำลาย
หนึ่ง line
ลายของตัวเองไว้นะ
อ่ะฮะ
V V เดี๋ยวตั้ง V ไม่เอาเสียง เหมือนดิ
เอาคนเดียวก็ได้วะ
อาจำนะครับ Viva Viva la musica จำ
Viva la อะไรนะ
Viva Viva la musica
Viva อะไร
Viva
Viva
Viva la musica ห้ารอบ Viva Viva la musica
Viva Viva la musica
Viva Viva la musica
Viva Viva la musica Viva Viva
Viva Viva la musica
บาลาเหรอ Viva Viva la musica
La musica
Viva Viva la musica Viva Viva la musica
Viva Viva la musica Viva Viva la musica. One more time.
Viva Viva la musica
Viva Viva la musica
แล้วไงต่อ
จะไปท่อนสองแล้วนะ
เดี๋ยว
ท่อน
แล้วยังไงมันคืออะไร
เดี๋ยวมันจะร้องสลับกันแล้วมันจะเป็นเพลงแบบ
อ๋อ แคนนอนเงี้ยเหรออ่าโอเค
ใช่ อันแรกคือ Viva Viva la musica อันที่สองจะเป็น
La musica
Viva Viva la musica
Viva
Viva Viva la musica
Viva Viva la musica อ่ะ
V V อ่ะห้ารอบนะ
Viva Viva la musica Viva Viva la musica Viva Viva la musica
Viva Viva la musica Viva Viva la musica Viva Viva la musica
Viva Viva la musica
Viva Viva la musica
อ่ะพอครบแล้วเลยห้ารอบแล้ว
Viva Viva อ๋อเหรอ ทีนี้พี่ลองสองอันติดกัน
Viva Viva la musica
Viva la musica, viva viva la musica,
Viva Viva la musica Vi แล้วกลับไปแรกปะ
viva แล้วมันจะมีอีกอันหนึ่งสามอัน
โอ้ทำไมเยอะแยะเนี่ย
มันต้อง มีสามคนแต่ตอนนี้เราเล่นสองคนก่อน อันสุดท้ายจะเป็น Viva
เอาสองคนเอาสองคน
Viva la musica, Viva Viva la musica,
La musica Viva Viva la musica
Viva Viva la musica,
Vi อ๋ออันนี้ไม่อันที่สาม
Viva la musica, Viva la
แล้วเล่นสองคนทำไง
musica เดี๋ยว
คุยกับเขาได้ไหมครับผมขอว่าเดี๋ยวอย่าเพิ่งผมก็ทำไม่ถูกนะครับอย่างนั้น
ก็ท่อนสุดท้ายก็ปล่อย อ่ะมาทีนี้ผมจะร้องก่อนแล้วพี่นัทขึ้
ครับคุยกับเขา
อะไรนะ
นตอนท่อนสองเขาพูดกับคนอื่น พี่นัทขึ้นตอนที่ผมจบท่อนแรก ใช่ไหมสมมติถ้าผลิตเรา Viva Viva la musica ผลิตจะ
คุยกับน้องเขาได้ไหมครับผม น้องเขาก็อยู่ในรถผม
Viva Viva
อ่ะถูกต้อง
la
ผมได้ออก
ชีกา
musica
ไปยังไง
แต่ต้องห้ามเพี้ยนนะ
โน้ตมันยากอ่ะ
เอาไหม
Viva Viva la musica
La musica, viva viva la musica.
แม่ง แล้วก็ ไลฟ์อยู่กดดันตูมากเลย
โอเคเอามา
เพียนนี่โดนด่าทั้งประเทศเลย
ลองลองดู Viva viva la musica.
แล้วใครอะครับคนที่โทรมาเนี่ยคนไหนอยู่นะ
อะไรครับ
คนที่โทรเมื่อกี้นั่นใครอีกอะครับ
ทีมงานผมครับเขาคุยกันเองแล้วครับพี่
อืม
เราจอดรอตรงนี้ก่อน
เขาบอกว่าให้ผมรอตรงนี้
อืม
ไม่ต้องไปไหน
ผมทำไม่ถูกกับคนขับรถนะ
รออยู่ตรงนี้แหละครับพี่แล้วเดี๋ยวเราค่อยเดี๋ยวเขาอัปเดตอีกทีนึง
Viva viva la musica.
Viva Viva la musica Viva Viva
Viva viva la musica. Viva la
อะไร ลืม Viva Viva
Viva la musica.
อ่า Viva Viva la musica
Musica, viva la musica.
เอาใหม่รอบนี้ได้
Viva viva la musica.
Viva Viva la musica
Viva viva la musica.
Viva Viva la musica
Viva la musica. มันก็ไปเรื่อยๆเงี้ยวอร์มเสียงแต่ต้องห้ามเพี้ยนเราต้องมีสติ
คนดู enjoy ไหมเนี่ย อ่านคอมเมนต์
เรามีสติเราค้างแล้วให้เขาสงสัยว่านี่คือเน็ตค้างเราต้องมีสติ
แล้วก็จะต่ออย่าอินเกินอย่าอินเกินอย่าอินเกิน
Come on Viva Viva เดี๋ยวทีนี้เมื่อกี้เป็นการร้องแบบป๊อปนะครับ
Viva Viva la mu ไอ้โน้ตเนี่ยคืออะไรอ่ะ
เดี๋ยวเราจะเริ่ม เรา
Viva
Viva la musica
Viva la เหรอ
Viva Viva la musica
Viva la มันลงตรงลา
Viva Viva la music Music
Viva la Viva la Viva Viva la musica
Viva la musica
อ่ะ
Viva Viva la musica Viva la musica ทีนี้เราจะเริ่มยกกระบังลมขึ้นมา นี่นะครับ ยกขึ้นมาจะเป็น
ใช้มือยกอย่างนี้เลยเหรอ โอ้ คนมาเคาะรถตู้บอกเราขาด
อะไรเอ่ย ครับ
คุณติ๊กบอกว่าให้พี่เป๊กไปรอที่รถสาครจอดหลังเวทีเห็นว่าพี่ป๊อปก็จะเอารถคืนแล้วมั้ง
อ้าว ยังไง
โทรหาพี่ติ๊กหน่อยครับ
แป๊บหนึ่งนะครับ
เดี๋ยวให้พี่เขาขับไปส่งแล้วกันนะ
ได้ครับ เออ น้องวิวน้องวิวอยู่ไหนอ่ะแฟนคลับชื่อน้องวิวอยู่ไหนอ่ะ
ไปตรงไหนนะ
น้องวิว
มีความงุนงงในการทำงานแป๊บหนึ่งนะฮะ
อ่ะเมื่อกี้เราเป็นบ๊อบเป็นการร้องแบบป๊อปนะครับ ทีนี้เรา
ผิดกระจก
จะยกกระบังลมขึ้นมานะครับ นักเรียน
เดี๋ยวก่อน
ดี
พี่ติ๊กครับให้เราไปอีกที่หนึ่งเหรอ เมื่อกี้มีทีมงานบอกว่าให้ไปอีกที่หนึ่ง อีกแล้ว
ไปเลยเปล่าพี่หรือว่า
อ่ะ
มัน
เดี๋ยวกันอ่ะคุยกับพี่ติ๊กหน่อยได้ไหมครับ ยังไงอ่ะงง
อ่ะแล้วพี่ป๊อปจะเอารถคืนแล้วเราจะไปอยู่ไหน
ฮัลโหลครับคุณติ๊ก
อ่ะนักเรียน
ปวดหัว
เมื่อกี้การร้องแบบป๊อปแต่การยกกระบังลมเราต้องยกขึ้นมา
เดี๋ยว
ไปบอกไปนั่งให้น้องไป
เดี๋ยวกันนะ
เดี๋ยวใจเย็นๆแป๊บนึง
นั่งรถ
เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงมือถือเราอยู่นี่
ก็เอามือถือขึ้นก่อน Viva, viva la musica, viva, viva la musica.
โอเค ถ้าพี่ป๊อปจะมาก็ได้
The Phantom of the Opera is
Of the opera is dead.
เดี๋ยวรอนี่ก่อนครับไอ้คุณติ๊กกำลังเข้ามาแล้วครับเดี๋ยวขึ้น
อ่ะ โอเค
ให้
รถพี่ป๊อป
ตกลงรอตรงนี้ก่อนเนาะ
ผมรอตรงนี้แล้วเดี๋ยวค่อยเปลี่ยนรถ
โอเค โอเค <laughs>
นักเรียน
ปวดหัว
ยกกระบังลงขึ้นมา ยกขึ้นมา
หน้ามืดแต่เดี๋ยวกันดี
เปิดไฟ
นี่ได้แล้วได้แล้ว มา
ยกกระบังลงขึ้นมาครับ
ต้องมีเสียงนั้นด้วยใช่ไหม เสียงนี้มันช่วยไงครับคุณครู
มันจะทำให้เนื้อเสียงน้องแบบ strong strong อ่ะถ้าเกิด
ลืมเนื้อหมดแล้วลืมโน้ตหมด
ถ้าเราไม่ยกกระบังลมมันจะร้องสมมติถ้าเป็นเพลงธรรมดามันจะ Tre giorni son che nina มันจะไม่ไพเราะแต่ถ้าเรายกกระบังลมขึ้นมามันจะเป็น Tre giorni son che nina che nina che nina. เป็นลม ไม่เป็นไร นอนน้อย Che เฮ้ยไม่ได้
มันจะได้เอฟเฟกต์
เมื่อกี้ทำเหรอ
เปล่าไม่ได้ทำ เอาใส่จากข้างบน
โอ้ยนี่ถุงใต้ตาหรืออะไรอ่ะ อ่ะ Viva อ่ะเปลี่ยนคีย์ทางนั้น Viva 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 la musica Viva Viva la musica Viva la musica
พี่ก็บอกพี่นัททำไมไม่ตั้งใจเรียนคะ
ตั้งใจเรียนหน่อย Viva Viva musica Viva เอาใหม่
ตั้งใจเรียนแล้วได้อะไรอ่ะ ก็เริ่มก่อนไงเรารออันต่อไปไง
ตีแล้วนะ จะตีแล้วนะ
ไม่กลัวเว้ย
จะฟาดแล้วนะ Viva Viva la musica
Viva Viva la musica Viva Viva la musica
Viva ไปเรื่อยๆครับน้องเรียน
ไม่เราไม่รู้ท่อนสามไง
Viva la musica
ไม่ทันละ
นักเรียนให้คุณครูตีดีไหมครับ ให้คุณครูฟาดดีไหมครับ
คุณครูน่ากลัวจังเลย
ให้ฟาดเลย Viva la musica แล้วรถคันนี้มีป้ายนี่
เอออันนี้ดีอันนี้ดีอันนี้ดี รถที่ดีควรจะมีป้ายอย่างนี้นะครับ อยู่ในรถ
แต่มันกลับด้านเลย
เฮ้ยเขาฉลาดพอที่จะกลับด้านในสมองทุกคนได้นะฮะ It says no farting which means
ห้ามตด
แต่เป็กทำไปแล้วนะครับ
ทำไปแล้วครับ แอบทำ
เดี๋ยวคนขับเขาจะมาปรับนะ
Viva la musica พี่นักหัวเถิกปะ โอ้ เครียดมากเลยอะไปปลูกผมดีกว่า
ก็ใครอยากให้ PALITCHOKE ปลูกผมนะครับ เดี๋ยวสามารถโอนเงินสมทบทุนการปลูกผมของ PALITCHOKE มาได้นะฮะ เดี๋ยวเราจะขึ้นเบอร์ด้านล่างนี้นะครับ
ห้ามตด ห้ามตดต้นฟาด
อะไรนะ
ห้ามตดต้นฟาด หยิบน้ำให้หน่อยครับ
อันเนี้ยเหรอ
ไม่ใช่
ในถุง ที่ร้องมายังไม่ได้ซ้อมเพลงที่จะร้องวันนี้เลย
ใช่สิ เนื้อยังไม่ได้เลย
อะไรนะ
ยังจะเอาเนื้อขึ้นเวทีอยู่เลย
This hit that อะไรวะ
เปิดได้ไหม ครับ
This hit that ice cold
เนี่ยสดโชว์เขาเลย
ซ้อมระหว่างที่รอแพรว
This is the ice cold my shall fight for that white girl.
มีความจะร้องเพลงบรูโนมาร์สวันนี้นะครับ
แต่มีความไม่มีเสียงนะครับ
One. This hit that ice cold for that white girl. This one for them hood girls, them good girls, dread masterpieces.
This one for them who
Styling,
Wildin'.
wildin', waiting up in the city. Got Chucks on with Saint Laurent.
Got Jackson.
Gotta kiss myself, I'm so pretty.
I'm too hot. Got a police and a fireman. I'm too hot.
Hot damn.
Make a dragon wanna retire, man. I'm too hot.
Hot damn.
I'd say my name, you know who I am. I'm too hot.
Hot damn.
I'm bad about that money, make it down.
Girls hit you hallelujah.
Ooh,
Girls hit you hallelujah.
ooh,
Girls hit you hallelujah.
ooh.
'Cause Uptown Funk gon' give it to you. 'Cause Uptown Funk gon' give it to you. Uptown Funk gonna give it to you. Saturday night we in the spot. Don't believe me, just watch.
Don't believe me, just watch. Come on.
เอ๊ะด้านไหนก่อนวะ ตึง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 
Don't believe me, just watch.
Don't believe me, just watch. Come on. Don't believe it, just watch.
ทำงาน
Don't believe it, just watch. Don't believe it, just watch. Hey, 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 hey. Oh, stop. Wait a minute. Fill my cup, put some liquor in it.
ครับพี่ ติ๊กว่าไงเอ่ย
Make a sip. Julio, take the stretch.
อยู่ในรถครับอยู่ในรถเนี่ยแหละครับ
Right to Harlem, Hollywood, Jackson, Mississippi.
เอ่อ มันคือคันที่เลยเวทีมา
If you're showing up, you're gonna show out.
หน่อยอะครับ
Smoother than a fresh
อยู่กลางถนนเลย
round beat. I'm too hot, hot damn. Make a cup on this and a fire. I'm too hot, hot damn. Make a dragon wanna retire, man. I'm too hot, hot damn. Say my name, you know who I am. I'm too hot,
ใช่ครับ เลยมา
hot damn. I'm a bad ball that money break it down.
ใช่ครับ
Girls, it's hallelujah.
เออ
Ooh.
ผมไม่เห็น ambulance นะ ครับเดี๋ยวก่อนนะ
Girls, it's hallelujah. Ambulance อยู่ไหน
อันนี้มันคือตรงที่เหมือนรถจะวนกลับอ่ะพี่
Ambulance อันนี้มันคือหลังสุดที่เป็นแบบซุ้มอาหาร
เออเออ โอเคได้ครับแป๊บหนึ่งนะครับ พี่คนขับเขาอยู่ไหนแล้วอะ
เรียกก่อน
ไปหลังทีกันแล้ว
ไป คุณพี่ ยอมเซล
หายไปไหน
คุณลุง
ถูกคนขับทอดทิ้ง
คุณลุงครับ
เฮ้ย หายไปจริงว่ะ
คุณลุง
เขาไป กินอาหารอะไรพวกนี้ ก็ได้ แป๊บนะครับ อ่ะ
Okay. Too hot. Hot damn.
Cut a police and a fireman
อย่างนี้เราก็เปิดด้วยอันนี้ได้อยู่อะดิ
ได้เลย
This hit that ice cold. My sure fight for that white gold.
อะไรวะ This hit that ice cold Michelle Pfeiffer and that white girl
Michelle Pfeiffer.
This hit that ice cold Michelle Pfeiffer that white gold.
This one for them good girls
This one for them hood girls, them good girls, straight masterpieces.
State masterpiece Friday.
Styling, wildin', living it up in the city.
Live it up in the city.
Got Chuck's on with Saint Laurent, gotta kiss myself so pretty.
Got Chuck's on with some wrong.
ฮัลโหล
Too hot.
ครับเจมส์
Hot damn.
น้อง
Cut a pole
ไปนอนตรงนู้นเลยใช่ไหมครับ
ไปหลังเวทีเลยครับ The police and the fireman too hot.
อ๋อ ตกลง น่าจะทันแพลวอ่ะเพราะแพลว มาแล้วงั้นก็ขึ้นด้วยอันเนี้ย
Hot damn. Make a dragon wanna retire, man.
เออ
I'm too hot. Hot damn.
เดี๋ยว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 นี่ อยู่ตรงไหนกันอะ
Say my name, you know who I am. Too hot.
ตรงเต็นท์เหรอ อยู่หลังเวทีเนี่ยพี่กำลังจะไปหลัง
Damn.
เวทีครับรอแป๊บนึง
I'm bad got money, break it down.
ครับครับแป๊บนึงครับ
There's a hallelujah, ooh. There's a girl, that's hallelujah, ooh. Girl, that's hallelujah, ooh.
เคยแล้ว
Girl,
พี่ติ๊ก
น้องสองคนไปขึ้นคันนู้น
นักดนตรีอยู่หลังเวทีอะไปคุยกับเขาก่อนไหม
ได้
นัดคิวอะไรยังไง
น้องขึ้นมาคันนู้นเพราะว่าคันนี้คันป๊อปเขาจะรีบกลับ
เราต้องเปลี่ยนคันใช่ไหม
โอเคครับ
อ่ะ
มาน้องเอาอะไรมา
ไม่เป็นไรครับผม
อะไรมา
นี่พี่ป๊อปเสร็จแล้วเหรอ
ใช่เสร็จแล้วเขายื้อเวลาให้เราอยู่
อ้าว
ค่ะน้องไปวิ่งขึ้นคันนู้น
แพลวอยู่ไหนอ่ะ หอยหลอดหอยหลอดหอยหลอด
เฮ้ยมึงขึ้นไปก็ได้ก่อนเลยเฮียกูแต่งง่ายเลยเนี่ย
หอยหลอดหอยหลอด
มึงอย่าบอกนะว่ามึงไลฟ์
งั้นเดี๋ยวก่อนนะตกลงเรา
ไลฟ์อยู่
ฮะ
ขึ้นด้วย Uptown Funk ใช่ไหม
ไอ้เฮียมึงไลฟ์จริงเหรอเนี่ยกูยังแต่งหน้าเลย
งั้นบอกให้น้องเขาขึ้นไปเตรียม
ไม่เป็นไรไม่เห็น
แต่ไม่เป็นไรกูมีอ๋อ
เลยนะถ้างั้นอ่ะ เราต้องนัดคิวอะไรกับนักดนตรีก่อนปะ
ไม่ต้องไม่ต้อง
ไม่ต้องนะบอกให้เขาขึ้นเลยนะโอเค
เฮ้ยไอ้แป๊ก
ฮะ เออ
มึ
เออ
งไลฟ์ได้จังมึง
พี่ครับเปิดไฟหน่อยได้ไหมครับ
กูก็ยังไงเปิดอยู่ไงมึง
มีแค่นี้เหรอ
เป็นว่าเราแอบนี่ได้ไหมนี่
เราแอบเลยค่ะแอบตรงไหนก็ได้วนไปก่อนเลยค่ะวนไปก่อน
Too hot
ฮัลโหลเจมส์เฮ้ยตกลง
อย่าลืมนะฮาเลลู
เจมส์ขึ้นไปกัน
เฮ้ยปวด
ยานะ
เลยได้ครับแต่ว่า
ขี้อ่ะมีห้องน้ำข้างหลังเลยอ่ะ
ขึ้นครับขึ้นไปเตรียมตัวกันเลยแล้วก็เดี๋ยวเปิดด้วย Uptown Funk
อ้าวเหรอเฮ้ย เธอลืมว่ะไลฟ์อยู่
แต่เดี๋ยวรอก่อนนะเพราะว่าตอนนี้พวกพี่ยังไม่ได้พร้อมจะขึ้นกันรอครับแต่งหน้าแป๊บครับ ครับ
ก็อย่างเงี้ยแหละคนไม่สวยก็ต้องแต่งหน้านาน
แต่งงานเพราะขนคนก็ต้องงามเพราะ